เห็นไหมเสี่ยอ้วนที่อยู่โรงเกลือ
อ่าฮะ
ถูกอุ้มไป กี่วันแล้วป่านนี้ตายยังไม่เห็นศพเลยแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านที่อยู่กระบี่เนี่ย
อืม
ถูกฆ่ายกครอบครัวเนี่ย ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นสู้ไปก็แพ้ให้ยอม
อืม มีกระบวนการในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมีการพูดลักษณะแบบนี้
ครับ
ทำให้เรารู้สึกว่า
กลัวเพราะอะไรล่ะเพราะผมแจ้งความ3
กลัว
ครั้งเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน ก็ ตำรวจในนั้นก็ถูกย้าย แล้วตอนนั้นก็มีนายอำเภอคนหนึ่งที่น้าดำแกพาเข้าไปปุ๊บเอกสารบ่งชี้เขาก็พูดบอกว่าถ้าเรื่องถึงเขาไม่ถึงศาลเนี่ย2 เดือนจบเขาคงจะจี้ไปทางหน่วยงานก็เลยถูกย้าย
อืม
แล้วคราวนี้คือหลายๆหน่วยงานที่ผมเดินเรื่องขอความช่วยเหลือมาร่วม10 ปีแล้วจาก เหตุการณ์สถานการณ์ที่เจอเนี่ยเอาขนาดเขาเป็นถึงนายทหารนายตำรวจ แล้วก็ เป็นถึงนายอำเภอ
อืม
ยังถูกย้าย มันอิทธิพลหรือเปล่า
อืม ไม่กลัวตายเลยนะ
มันไม่มีอะไรแล้ว
แล้วไม่กลัวอิทธิพลเดิมแล้วเหรอครับ
ถ้ากลัวผมคงจะไม่ ถ้ากลัวคงจะไม่ดิ้นรนค้นหาเอกสารเพื่อจะต่อสู้ต่อ เพราะชีวิตมันไม่มีอะไรจริง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวชัดประเด็นจริงทางช่อง 13 สยามไทยครับ ช่อง 13 สยามไทยของเราเองถือว่าเป็นช่องที่รับเรื่องร้องเรียนพี่น้องประชาชนครับ เป็นช่องของประชาชนที่เปิดนะครับเปิดกว้างเพื่อรับใช้พี่น้องประชาชนจริงๆครับ วันนี้ครับก็มีอีกหนึ่งเรื่องราวของพี่น้องประชาชนครับที่จะมาร้องเรียนทางช่อง 13 สยามไทยผ่านรายการข่าวชัดประเด็นจริงของเราครับว่า เขามีที่ดินนะฮะตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษเองเนี่ยในที่ดินนส3นะฮะก็ ทำกินมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายแล้วฮะอยู่ดีวันดีคืนดีเองครับมีบุคคลนะฮะที่มาเช่า พื้นที่นะฮะทำที่ดินของเขานั่นแหละฮะของปู่เขาเองฮะมาอ้างสิทธิ์นะฮะในการออกโฉนดทับที่ของเขามีการฟ้องร้อง โดยใช้กระบวนการทางกฎหมายเองเนี่ยจนสามารถชนะคดีแล้วแต่เขาบอกว่าเขาไม่รับความเป็นธรรมแล้วเขารู้ภายหลังว่ากระบวนการในการได้มาของที่ดินนั้นอาจจะไม่ชอบด้วยกฎหมายครับโดยการสืบทราบข้อมูลในเรื่องเอกสารต่างๆเองวันนี้เขาเลยมาร้องเรียนผ่านสื่อข่าวชัดประเด็นจริงทางช่องสยามไทยครับเพื่อจะหาช่องทางและแนวทางในการเรียกร้องสิทธิที่ดินที่ทำกินของรุ่นบรรพบุรุษของเขากลับคืนมาครับจากที่เขาไปร้องเรียนหน่วยงานต่างๆเองไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หน่วยงานยุติธรรมตั้งแต่ระดับขั้นต้นนะฮะตั้งแต่ระดับเจ้าที่ตำรวจผู้ใหญ่บ้านไปถึงกระบวนการศาลแล้วเนี่ยแต่ถูกกระบวนการในการฉ้อฉลฉ้อโกงของกระบวนการยุติธรรมที่มีช่องว่างนะฮะทำให้เขาที่แพ้คดีต้องสูญเสียที่ดินไปกว่า 20 กว่าไร่ครับวันนี้เขามาร้องเรียนกับเราครับตอนนี้ผมอยู่กับนายชัยโชคลากุลเพลินครับสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ เป็นคนที่ไหนครับพี่
อ๋อผมคนสระแก้วอรัญประเทศฮะ
อืม
แล้วก็คือมีความเดือดร้อนเรื่องที่ดิน
อืม
ที่ไม่ได้รับความถูกต้องความยุติธรรม มันเป็นมรดกของตระกูลที่ สืบทอดมาแล้วก็คือเอกสาร เป็นสินสมรสแล้วก็ไม่ได้สลักหลังโอนให้ใครมันก็เลยสงสัยในด้านเอกสารต่างๆที่ฝ่ายนั้นมีขึ้น
อืมอืม
ว่ามันมีขึ้นมาได้ยังไงในเมื่อของเรา ยังยืนอยู่ยังไม่ได้สลักแผ่นหลังหรือมีเอกสารว่ายกขายโอนให้ใคร
อ่ะเดี๋ยวผมกล่าวเกินครับพี่พูดมาแบบนี้คนที่ดูทางบ้านอาจจะไม่เข้าใจครับคือที่ของพี่เขาเนี่ยฮะก็คือ มีถูกการโอนในส่วนของเป็นในส่วนของน
น 3
สสี่แล้วนสสี่คือออกเป็นโฉนดแล้วตอนเนี้ย
ฮะ
มีการออกโฉนดแล้วออกเมื่อเร็วๆนี้เองฮะ
ฮะ
เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี่เองเดือนไหนฮะ
พฤษภาคม65วันที่11พฤษภาคม 65
11 พฤษภาคม65นี่เองพอพี่อยู่ดีแล้วอยู่ดีพี่เห็นมีการออกโฉนดมาพี่ทำไง
ก็พยายามค้นหาข้อมูลและเอกสารต่างๆ
ครับจนพบว่า
มีการ ให้การเท็จ ในชั้นศาลแล้วก็ให้การเท็จกับเจ้าหน้าที่ในการออกเอกสาร
อืม อืม
คราวนี้ก็ ด้วยความที่ว่าร้องเรียนมาหลายหน่วยงาน
หน่วยงานไหนบ้างที่ไปร้องเรียนมาเล่าให้ฟังหน่อยตั้งแต่เริ่ม็แรกๆเลยเรื่องนี้
ก ตั้งแต่เริ่มแรกๆที่ทำเนียบรัฐบาล
ครับ
สถานที่รับเรื่องร้องทุกข์ก็รู้สึกจะ 4-5 ครั้งแล้วก็สภาทนายความก็ 4-5 ครั้ง
ครับผม
แล้วก็สำนักงานกฎหมายสตรีก็เคยไป
ครับ
แล้วก็ในพื้นที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดศูนย์ดำรงธรรมอรัญ
ครับ
นายอำเภอหรือที่ดินหรือผู้ใหญ่บ้านหรืออะไร กระทรวงต่างๆในพื้นที่ ที่ร้องเรียน เฉย
เขายังไงครับเขารับเรื่องร้องเรียนแล้วยังไงมีการติดต่อกลับเรามาบ้างไหมยังไง
เขาก็ รับเรื่องก็อ้างว่าเรื่องอยู่ในชั้นศาลมั่งแต่คือเอกสารมันบ่งชี้ไม่มีการว่าถึงจะอยู่ในชั้นศาลคุณก็ไม่ลงมาตรวจสอบข้อมูลความจริงเพื่อเป็นการหาข้อมูลเพิ่มในการต่อสู้ในชั้นศาลใช่ไหมฮะ
อืม อืม ครับ
สรุปแล้วคือ กลายเป็นว่าเจ้าทุกข์ต้องเป็นคนหาเอกสารหาข้อมูลเองทั้งหมด
อืม
แจ้งความก็แล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติจเรตำรวจนี่ก็ไปแจ้
อืม
งเรื่องร้องเรียนขอความช่วยเหลือเรื่องตรวจสอบด้านเอกสาร
อืม
ก็เท่านั้นมันก็เลยเหมือนกับว่าอย่างทนายที่จ้างไปก็มาเกลี้ยกล่อมให้ยอม
อืม
หรือไม่ก็ ทำเป็นยืนเปิดสมุดไม่แย้งไม่สู้เงี้ย แล้วผมจะจ้างคุณมาทำไม
อืม
จ้างให้มาสู้ไม่ใช่มาจ้างให้มาเกลี้ยกล่อมให้ยอมเขา แล้วมาจ้างให้มายืนหันหลังให้ แล้วก็เปิดสมุดก้มหน้างุด พูดใส่มุดดินอยู่แล้ว
ยอมพูดง่ายว่ากระบวนการในชั้นศาลเองเนี่ยเขาอ้างสิทธิ์อะไรครับที่เขาอ้างสิทธิ์ว่าเขาเป็นเจ้าของที่ดิน
เขาอ้างว่าตายกที่ดินให้แล้วก็อ้างว่าซื้อที่จากตาซึ่งตรวจสอบแล้วไม่มี
ครับ พี่ตรวจสอบยังไงในการตรวจสอบของพี่
ก็ไปสอบถามที่อบต.แล้วก็ตรวจสอบที่ที่ดินก็ไม่มีใบซื้อขาย
ครับ
แล้วก็ไม่ได้สลักหลังโอนให้
อืม
นั่นก็คือเอกสารก็บ่งชี้แล้วก็ ใบยกให้ที่ดิน การให้มัน ขาดองค์ประกอบคือที่ดินเป็นสินสมรส
ใช่ครับ
ในด้านกฎหมายคู่สมรสต้องมาทำนิติกรรมร่วมกัน
ถูก
แล้วคราวนี้ในเมื่อ เป็นสินสมรสปุ๊บถึงจะทำนิติกรรมร่วมกันได้ปุ๊บตัวจริงก็ต้องสลักด้านหลังว่าได้ยกหรือขายหรือโอนให้ใคร
ซึ่งฝั่งคู่กรณีเองเนี่ยเขาอ้างว่าคุณตาของคุณเนี่ยมีการยกที่ดินให้เมื่อประมาณปี 46 ก่อนที่คุณตาจะเสียคุณตาเสียปี
51
51 แล้วคุณแม่เป็นผู้จัดการมรดกในปี 51
ฮะ
แล้วก็มาทำเรื่องในส่วนของเดินเรื่องเอกสารในส่วนของที่ดิน
ครับ แล้วก็ไอ้ใบเราต้องพูดไหม
อ่ะ
ไอ้ใบให้ที่ดินเนี่ยเพิ่งจะมีขึ้นหลังจากแจ้งความครั้งที่2ครั้งแรกไม่มี
อะไรเอ่ย อ่ะก็คือใบให้ที่ดินเขาก็คือเขาไปคัดสำนวนจากกรมที่ดินนั่นแหละสำนักงานเขตที่ดินนั่นแหละแต่ ใบให้ที่ดินเองเนี่ยมันให้เมื่อปี 46 ผมมีดูเอกสารแล้วครับ
43
ไม่รู้สีไหนประมาณนั้นแหละคือมันมีแหละแต่เขาเอามาให้คุณเจอเพราะว่าเนื่องจากคุณไปแจ้งความพอไปแจ้งความเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยงัดหลักฐานที่ว่าเขามีการให้ที่ดินกันจริงในเมื่อปี
43 แต่คราวนี้มันก็
43อ่ะ
ขาดองค์ประกอบคือคู่สมรสไม่มาเซ็นยินยอมไม่มารับรู้
อืม ครับตอนนี้เป็นที่เข้าใจ
แล้วก็ ที่ดินตัวจริงไม่ได้สลักหลังว่ายกหรือขายหรือโอนให้ใคร
อ่ะคืออ้างสิทธิ์ในการออกโฉนดที่ดินต่างๆเองเนี่ยเขาอ้างสิทธิ์ว่ามีการยกให้แต่เมื่ออ้างสิทธิ์ยกให้แล้วยังไม่มีการโอนหรือว่ามีการซื้อขายกันและมีการลงจดบันทึกในส่วนของสำนักงานเขตที่ดินมีการซื้อขายกันสลักหลังในหนังสือดังนั้นมันก็เลยเป็นการฟ้องร้องเพื่อจะได้ที่ดินในที่นี้ในกระบวนการในชั้นศาลเองเนี่ยคุณพี่เขาเนี่ยสู้ไป
ไม่มี
ก็คือพูดง่ายตอนนี้แพ้แหละจนที่ดินเนี่ยกลายเป็นของเขาโดยการยินยอมประนอมยอมความกันในชั้นศาล
ครับ
มีการแลกที่กัน
ครับ ด้วยจำยอมแต่ว่ายังคง สู้อยู่เพราะเราก็พยายามหาหลักฐานข้อมูลมาตลอด
อืม
คือที่ภาระจำยอมต่อเซ็นปณีประนอมยอมความเพราะ ศาลตัดสินเราจึงต้องจำยอมแต่เรายังสู้
อืม
ด้วยการพยายามค้นหาข้อมูลหลักฐานมาตลอด
ตอนนี้พบข้อมูลอันเชื่อว่าน่าจะเป็นหลักฐานเท็จที่ไปกล่าวศาลใช่ไหม
ครับก็มีการยืนยันจากอบต.ที่ว่าตรวจค้นแล้วไม่มีข้อมูลใน
เจออะไรบ้าง เจออะไรบ้าง
คอมพิวเตอร์ของอบต.
ครับ ครับ
แล้วคราวนี้ก็มันก็เป็นการบ่งชี้อย่างที่บ้านผมเป็นนส.3แล้วทำไมจึงมากลายเป็น มันเอกสารมัน <laughs> บอกไม่ถูก
อืม
แต่มันก็คือ ข้อมูลความจริงคือน3ของเราเนี่ยมันยืนอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ได้สลักหลังโอนให้ใคร
อ่า
แล้วก็เป็นสินสมรส แต่เอกสารต่างๆที่มีขึ้นเนี่ย พูดยาก
พูดยากเอาจริงๆนะตามข้อกฎหมายนะท่านผู้ชมครับตามข้อกฎหมายเองในส่วนของที่นส3เองเนี่ยมันสามารถแย่งสิทธิ์การครอบครองได้ภายใน1ปีแต่ทีเนี้ยจากการที่ทราบข้อมูลมาในส่วนของที่ดินของคุณตาของเขานี่เองเนี่ย เดิมทีเชื่อว่าอาจจะมีการ ตกลงซื้อขายกันจริงแหละ อาจจะมีการตกลงซื้อขายแต่ยังไม่มีการจ่ายเงินกันให้ครบ ก็เลยจะเห็นหนังสือหลักฐานที่เขาอ้างว่ามีการให้ที่ดินกัน ที่ทำขึ้นมาประมาณทั้งปี 43 แต่การให้ที่ดินนั้นเองเนี่ยทำที่สำนักงานเขตที่ดินนะครับแล้วก็มีเจ้าพนักงานที่ดินเป็นพยานว่าก็มีการยกให้ที่ดินโดยเสน่หาจำนวนหนึ่งนะครับแต่ภายหลังเองเนี่ยพี่เขาบอกว่าเขาได้ยิน เจ้าของ ที่ที่มีข้อพิพาทกับเรานี่เองเนี่ยมาพูดกับตาว่าที่ดินไม่เอาแล้วยกคืนให้ไปเลยคือยังไงเมื่อปี
ปี 46 เดินมาหลังบ้านมาบอกให้ยึดที่คืนเพราะไม่มีตังค์ซื้อ
46 อย่างเขาเล่าให้ฟัง อืม
วันนั้นก็กำลังเอาข้าวให้ตายายตอนเย็น
ครับ
นายคนเนี้ย ใส่กางเกงขาสั้นตัวเดียวผ้าขาวม้าพาดบ่าเดินมาหลังบ้านมาบอกว่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่ยกที่ขึ้นรถยกที่ขึ้นรถคอยมึงมีตังค์ซื้อดอก
อืม
ตาบอกว่าเป็นหยังอยู่ทำกินไปก่อนมีที่มีทางค่อยขยับขยายไป
อ่า อืมตาเราก็ใจดี
ก็ใจดีก็อย่างหลายๆคนที่เคยมาอาศัยอยู่ทำกินเนี่ย
อืม
เขาก็มีที่ทางเขาก็ย้ายออก
อืม
อย่างน้าหามน้าจงมีที่ทางก็ย้ายออก
อืม
น้ารัต มีที่ทางก็ย้ายออกน้ารัตนี่ตาก็ให้อยู่อาศัยทำกินถึงขนาดว่าบวชให้แต่งงานให้ด้วย
อืมตาคุณใจดีจังเลยนะ แล้วยังทำกับตาเราได้ขนาดนี้เลยพูดง่ายว่า
ครับ
เขาปี46เขาบอกว่าโอ้ไม่มีตังค์ซื้อที่ตาแล้วนะ
ครับ
ไม่มีตังค์ซื้อที่ถ้าเกิดว่าตาจะเอาคืนก็คืนได้เลย
ครับ
เพราะว่าประมาณปี43เนี่ยทำหนังสือยกให้พูดง่ายอาจจะเป็นการเลี่ยงการเสียภาษีนั่นแหละก็เลยเขียนว่าให้โดยเสน่หาแต่การให้จริงๆแล้วการที่ให้หรือการมีการโอนกรรมสิทธิ์ต่างๆในที่นส3เองเนี่ยต้องมีการเซ็นต่อเจ้าพนักงาน ที่ดินในส่วนของว่ามีการให้จริงๆในโฉนด
ที่ดิน แล้วก็
ในนส3นั้น
ครับ
สลักหลังแต่ไม่มีการเซ็น
ครับ
เชื่อว่ายังไม่มีการเซ็นเพราะยังไม่มีการจ่ายเงินให้ครบ พอปี46เองเนี่ยเขาเดินมาบอกว่าพ่อใหญ่ เอาที่ขึ้นไปโลดบ่มีเงินแล้วแม่นบ่ครับ
ครับ
ทีนี้เองเนี่ยต่อมาแล้วพ่อใหญ่ก็ยังไม่เอาที่คืนก็ยังให้ทำกินอยู่
ให้อยู่ทำกินเพราะว่าหนึ่งแกเป็นคนใจดีแล้วก็คือ คล้ายกับว่ารอให้เขามีที่มีทาง
ครับ
ค่อยออกไป
อืม
เพราะว่าลูกหลานอย่างพวกผมเนี่ยก็ผมก็เป็นแต่ทหารอย่างเดียวใช่ไหมก็
ครับ
อยู่แต่ด้านนอกไม่ค่อยได้อยู่แม่ผมก็ไปทำงานแล้วก็เพิ่งจะมาอยู่อาศัยอยู่กับตาดูแลตาตอน
ครับ
ปี42
ปี42 อืม
ครับ คือตอนนั้นแม่ไปทำงานก่อสร้างเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างกรุงเทพ
ครับ
แล้วคราวนี้พออายุมากขึ้นแล้วผมก็ไปเป็นทหารเกณฑ์ปี40เนี่ยแม่ก็ลงมาอยู่กับตาดูแลตาตั้งแต่ตอนนั้น
อืม อืม อืม
จนตาเสียชีวิต
ตาเสียชีวิตเมื่อปี51 แต่กระบวนการ
51 แล้วก็ ครับพอตาเสียชีวิตปี51ปุ๊บยายก็มาเสียชีวิตปี 52เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าอะ
ครับ
ถ้าการทำเอกสาร มันเป็นสินสมรสเนี่ยคู่สมรสต้องทำนิติกรรมร่วมกัน
ถูกต้องเข้าใจเรื่องนี้คือตอนนี้โฉนดนสไอ้นส3เองเนี่ยก็ยังไม่มีการโอนให้ใครแหละ
นะ ใช่
ก็คือการที่เขาเซ็นให้ตอนนั้นก็คือพูดง่ายมันยังไม่สมบูรณ์
ครับยังไม่สมบูรณ์แล้ว
โดยชอบยังไม่สมบูรณ์
ก็ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่
ใช่หรือไม่อย่างไรเพราะว่ายังไม่มีการจ่ายตังค์เพราะว่าล่าสุดเองเนี่ยปี46จะบอกว่าพ่อใหญ่เอาที่ไปเลยบ่มีเงินได้แล้ว
ฮะ ครับ
แต่พ่อใหญ่ให้อยู่มาตลอดเลยจนพ่อใหญ่เสียชีวิต
ครับ
นะทีนี้ ก็มีกระบวนการ วิ่งเต้นเหรอคุณเชื่อว่าวิ่งเต้นเหรอ ที่จะออกเขาบอกว่าที่บอกว่าออกเอกสารดำเนินการในส่วน ใบพบท5
วิ่งเต้นไหมผมก็ไม่ทราบแต่เอกสารมันก็บ่งชี้การเขียนเองเซ็นเองโดยผู้ใหญ่บ้าน
หรือยังไง
มันใช่เหรอฮะการ แสดงรายการเสียภาษีใบที่ดินเนี่ยการเขียนเองเซ็นเองโดย ผู้ใหญ่บ้านเป็นคนเขียนเองทำเอง
คือคุณกำลังอ้างว่าในส่วนของคนที่เช่าที่อยู่เนี่ยเขาเสียภาษีดอกหญ้าทบท5เนี่ยกับทางในส่วนของเทศบาลนะฮะโดยมีผู้ใหญ่บ้านเองเนี่ยเป็นคนกรอกลายมือเอง
ฮะ ครับเขียนเองเซ็นเองทั้งหมด
ลายเองเซ็นเองทั้งหมดนะ
เซ็นชื่อแทนเจ้าของที่ด้วย
เซ็นชื่อฉันเจ้าของที่
อ่า
ก็เชื่อว่า
ผู้ใหญ่บ้านเป็นเจ้าของที่เองใช่ไหมเนี่ย
น่าจะเป็นเอกสารเท็จที่ทำขึ้นมาใหม่เพื่อเป็นหลักฐานที่การบ่งชี้ว่าที่นั้นเป็นของเขามีการเสียภาษีมาโดยตลอด
ฮะ ฮะ
จนเป็นสู่กระบวนการในการขอออกโฉนดและฟ้องร้องต่อศาลที่ชนะคดีในครั้งนี้เชื่อว่าอย่างนั้น
ฮะ ครับ ครับ
แล้วผู้ใหญ่บ้านเป็นไงตายแล้วเหรอเห็นบอก
ตายแล้วฮะ
อ้าวทำไงทีเนี้ย
ทำไงก็ ไม่รู้จะไปฟ้องผีถ้าฟ้องคนตายได้ผมก็ คงจะปลูกตาผมขึ้นมาฟ้องแหละ
อ่า อืมก็วันนี้ก็เลยมาร้องขอผ่านสื่อไปเพื่อขอความเป็นธรรมว่างั้นเถอะ
เพราะ ครับ ครับอยากให้ หน่วยงานไหนที่ จะมาช่วยรื้อฟื้นคดีเพราะผมก็ไม่มั่นใจในทนายและก็ความยุติธรรม
อืม
ความยุติธรรมมันหาได้ยากกับคนจนคนรากหญ้า
อืม
อย่าง หลายๆคนที่เขาไอ้นี่มาเนี่ยมันถูกกระทำมาโดยตลอด
ครับ
และอย่าง คนที่เขามีรายชื่อ
อืม
รับที่ดินจัดสรรเนี่ย แต่เขามีแค่รายชื่อแต่เขาไม่ได้รับ
ครับ
ก็ ชาวบ้านเขาก็เล่ามาผมก็ เนี่ยปัญหามันเกิดจากใคร
คือพูดง่ายว่าคุณมองว่ากระบวนการยุติธรรมเองมันไม่ได้โปร่งใส
ไม่โปร่งใส
มาไม่โปร่งใสมาจนถึงขั้นที่ได้โฉนดมาเองเนี่ยก็อยากมีการเลื่อฟื้นคดีขึ้นมาใหม่ อยากให้หน่วยงานหรือว่าทนายดังๆหรือว่าคนที่มีความรู้กฎหมายมาช่วยเป็น backup ให้
ครับ
มาช่วยเหลือเรื่องคดีให้ แล้วมีตังค์จ้างเขาไหมพี่
ไม่มีฮะเป็นหนี้เป็นสินอยู่ตอนนี้ก็ที่เอาไปจำนองจ้างทนายก็ ดอกเพิ่มขึ้นเป็น500,000แล้วจาก 170,000
จาก170,000เป็น500,000ที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
500,000 กว่า 21 ไร่ฮะที่จำนองเพื่อจ้างทนายสู้ศาล
สู้คดีนี้มาในกี่ปีแล้วเนี่ยฮะ
ก็ต้องเดินเรื่องด้วยรวมแล้ว10 กว่าปีศาลเพิ่งจะตัดสินเมื่อปี62ยังไม่หมดอายุความยังสามารถนี่หรือฟื้นคดีได้อยู่
โอ้โหรู้กฎหมายมาด้วยแสดงว่าไปเรียนกฎหมายมาระหว่างนี้เอง
ครับเรียน ทางด้านนั่นแหละคอมไอทางโทรศัพท์ Facebook
พูดง่ายว่าเราถูกคดีเสร็จปุ๊บเราต้องหาทางช่วยเหลือตัวเองแล้วล่ะ
ครับพยายามหาข้อมูลทางกฎหมาย
เพราะว่าคุยกับผมเองเนี่ยกฎหมายเป๊ะเป๊ะเป๊ะหมดเลยนะฮะทุกข้อเลยฮะ <laughs> ค่อนข้างจะแน่นอนจริงๆนะสำหรับคุณพี่
รู้ รู้ แต่ทำอะไรไม่ได้
ชัยโยนะฮะคุณพี่ชัยโยลากุลเพลินนะครับอายุ46ปีเป็นพี่ผมตั้ง7ปีเนี่ยอ่ะ ก็คือหลังจากนี้ไปเนี่ยก็คงกระบวนการก็คงจะเป็นการรื้อฟื้นในส่วนของคดี ในส่วนของเรื่องการทำเอกสารเท็จต่างๆประมาณนี้ไหมฮะ
ครับ
ที่กำลังจะดำเนินการอยู่
ครับอยากได้รับการช่วยเหลือครับเพราะว่าเดินทางมาก็ทุกข์ยากลำบากยืมเงินค่ารถโดยสารมาเมื่อคืนนี้ก็นอนอาศัยที่วัด บางแพรก ซึ่งพระท่านก็เมตตา ทั้งน้ำทั้งที่หลับที่นอนแล้วก็เมื่อเช้าก็บิณฑบาตเอาข้าวมาให้ ก็ได้รับความช่วยเหลือจากพระ
อ๋อมีหน้าเหรอเมื่อคืนนี้ทางผู้ช่วยสสเต้ติดต่อผมว่ามีคนมาร้องนะฮะอยากให้ออกสื่อหน่อยบอกว่างั้นมาเจอผมเลยตอน2 ทุ่มตอน2 ทุ่มนั้นอยู่วัดแล้วว่างั้นเถอะ
อยู่วัดนะฮะ
ก็เลยบอกว่าง่ายสะดวกงั้นมาตอนเช้าผมก็นึกว่าไปไหนอ๋อไปพักที่วัด
ครับอยู่ที่วัด
มีเงินติดตัวมาเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็
หลายหมื่นอยู่
แสนสาหัสครับแสนสาหัส
ก็คือพูดง่ายว่ามากรุงเทพเนี่ยเพื่อมาร้องขอความเป็นธรรมกับยุติธรรม
ครับ อยากได้รับความช่วยเหลือ เพราะว่าหนึ่งเอกสารมันบ่งชี้หมด แล้วมัน คลุมเครือ มันไม่มีความโปร่งใส ในด้านของเอกสารและความยุติธรรมก็หาได้ยากถึงเราจะถูกต้อง แต่มันก็ยังไม่ได้รับความยุติธรรม
ก็เลยอยากให้เป็นสื่อเป็นประเด็นหน่อยเพื่อในส่วนของหน่วยงานต่างๆเองเนี่ยหรือว่าหน่วยงานยุติธรรมเองจะได้มียื่นมือมาช่วยเหลือในเรื่องนี้เพื่อความเป็นธรรมว่างั้น
ครับ ครับ
วันนี้เห็นบอกว่ามากับอีกหนึ่งบุคคลเพื่อนกันเจอกันที่ไหน
ครับ ก็เจอกันที่ กรุงเทพตอนนั้นก็เดินเรื่องที่ถูกโกงพยายามหาสื่อตอนนั้นก็ไปที่สถานีทีวีก็ไปเจอทนาย
ครับ ครับเขาว่าไงทางสงกรานต์
ก็ ทนายให้เลขามาคุยเสร็จแล้วก็
ครับ
ให้ค่ารถกลับคนละ200
เอาไม่ได้ออกรายการทนายสงกรานต์
ไม่ครับ
ทำไมเรื่องเขาเยอะหรือว่า
ผมก็ไม่ทราบ
ข้อเท็จจริงมันไม่ชัดเจนหรือว่ายังไง
ขี้เกียจทำบ้างไม่รู้
อ่ะไม่เป็นไรไม่พลาดพิงกันนะ
คงจะไม่ดัง
อ่ะโอเคก็อ่ะยังไงแล้วในส่วนของช่อง 13 สยามไทยของเราเองเนี่ยก็ยินดีฮะพอมาร้องเรียนเนี่ยช่องของเราเองอ่ะก็เป็นช่องที่รับใช้ประชาชนอยู่แล้วรายการของเราก็เพื่อจะเป็นกระบอกเสียงอีกช่องทางหนึ่งครับเพื่อไปสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อหน่วยงานภาครัฐเองจะได้หันมาเหลียวแลในเรื่องนี้นะฮะว่า เรื่องนี้เองเนี่ยคุณไม่ได้ความเป็นธรรมอย่างไรก็แนะนำนะครับหลังจากนี้ไปหลังจากจบรายการไปนะฮะอย่างพรุ่งนี้เองก็แนะนำไปที่กระทรวงยุติธรรมดูไปยื่นเรื่องร้องขอความเป็นธรรมดูในกรณีเรื่องดังกล่าวนะครับว่าเรื่องนี้เองจะมีแนวทางในการ รื้อฟื้นคดีใหม่อย่างไรได้หรือไม่อย่างไรแล้วก็เอกสารที่คุณอ้างว่าเชื่อว่านะว่าจะเป็นเอกสารอันเป็นเท็จที่นำสู่กระบวนการในชั้นศาลที่เป็นทำให้แพ้คดีในเรื่องนี้เองอาจจะเป็นแจ้งข้อกล่าวหาคนที่นำ เอกสารดังกล่าวเนี่ยไปสู่กระบวนการชั้นศาลใน อาจจะเป็นข้อหาแจ้งความเท็จหรือให้การเท็จต่อเจ้างานหรือว่าให้การเท็จต่อศาลด้วยก็ได้ถ้ามีเอกสารที่แน่ชัดจริงๆนี่คือเป็นเอกสารอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ทางพี่เขามาให้ดู
ตาเขียน
นะ คุณตาเขาเขียน
ลายมือบันทึกของตา
นะ เขาบอกว่ามีการจ่ายค่าเช่า ที่นากับใครนะ
เป็นข้าวเปลือกเป็นไอ้นี่
เป็นข้าวเปลือก ตัวไหนเอ่ยผมเห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้ เนี่ยลายมือของเขานะครับนี่ไงอ๋อนี่ไง นายมี200 บาท20 ถัง นายเป100 บาท10 ถังนายแก่น100 บาท10 ถังนายโฮมเนี่ย100 บาท10 ถัง นายยง25 บาท2 ถังครึ่ง ในล้าน25 บาท2 ถังครึ่ง รวมเป็นเงิน575 บาท อ๋อคือนี่ลายมือของ
ตาฮะ
ตาที่เขียนว่า
ครับ
ให้ใครเช่าที่นาทำประโยชน์อะไรยังไงบ้างโดยเก็บเป็นข้าว
ครับ
เป็นถังก็คือพูดง่ายเขาก็ไม่ได้ให้ก็ยังถือสิทธิ์ในการครอบครองอยู่นะ ก็เพียงให้เขาเช่าทำกิน ถ้าเกิดว่ามีช่องทางทำมาหากินมีที่อยู่ที่ทำกินใหม่ก็สามารถที่ย้ายไปได้ แต่สุดท้ายแล้วก็
เอกสาร โผล่ขึ้นมาออกโฉนดทับนส3ผมก็งงเต็กเหมือนกัน เพราะบ้านผมยังเป็นนอแล้วคราวนี้ไปออกโฉนดเป็น31ไร่จากพื้นที่มีแค่28ไร่ เนี่ยมัน
เป็นยังไงครับ
ก็บ้านผม เป็นน3กแบ่งเป็น21กับ28ไร่คราวนี้เขามาเอาไอ้น3กที่มีพื้นที่แค่28ไร่เนี่ยไปออกโฉนดเป็น31ไร่
อ๋อออกทับที่อะไรล่ะทำไมเขาออก
ทับที่น 3ก
ทำไมเขาที่เขาเพิ่มขึ้นมาได้ล่ะ
ผมก็ไม่ทราบว่าเพิ่มขึ้นมาได้ยังไงแล้วก็
จาก
มีการบอกว่า อะไร ยกให้เป็นที่เป็นสาธารณประโยชน์เอาพื้นที่ตรงไหนยกให้
อืม
เพราะในพื้นที่บ้านผมน3ก ตามระบบของเอกสารเนี่ย
อืม
มันจะมีแค่28ไร่
ครับ
แต่คุณไปออกเป็น31ไร่
อืม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าตามจริงแล้วในส่วนของการทำรังวัดต่างๆเองเนี่ยถ้าในส่วนของการเรื่องการวัดออกโฉนดเองจริงมันจะทำการ
วัด2ครั้งฮะ
วัดสองครั้ง
ครับคือปี 43ที่แบ่งที่เป็น2แปลงในนามเดิมวัดเป็น21
แต่ตอน
28ปี48มาวัดอีกแต่ไม่มีข้อมูลหายไปไหน
อ๋อมันมีข้อมูลยัง
แต่ชาวบ้านรู้จักกันหมดรู้กันหมดครับว่าปี48มาวัดที่
อืม
ออกโฉนด
ครับ
บ้านผมก็มาวัด
ครับ
ทำไมจึงไม่ออกแล้วทำไมจึงไม่มีข้อมูล
อืม
แล้วทำไม บ้านผมจึงไปที่อบต.แล้ว ลายเซ็นมันก็ลายเซ็นตาเปล่าผมก็ไม่รู้
เป็นไงเล่าให้ฟังหน่อยเห็นบอกว่าในส่วนของกระบวนการยุติธรรมบางช่วงบางตอนเองเนี่ย มีการข่มขู่คุณแม่คุณให้ยอมความด้วยข่มขู่ว่ายังไงนะ
ก็บอกเชิงแบบว่าเหตุการณ์สถานการณ์ที่ว่า เห็นไหมเสี่ยอ้วนที่อยู่โรงเกลือ
อ่าฮะ
ถูกอุ้มไป กี่วันแล้วป่านนี้ตายยังไม่เห็นศพเลยแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านที่อยู่กระบี่เนี่ย
อืม
ถูกฆ่ายกครอบครัวเนี่ย ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นสู้ไปก็แพ้ให้ยอม
อืม มีกระบวนการในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมีการพูดลักษณะแบบนี้
ครับ
ทำให้เรารู้สึกว่า
กลัวเพราะอะไรล่ะเพราะผมแจ้งความ3
กลัว
ครั้งเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน ก็ ตำรวจในนั้นก็ถูกย้าย แล้วตอนนั้นก็มีนายอำเภอคนหนึ่งที่น้าดำแกพาเข้าไปปุ๊บเอกสารบ่งชี้เขาก็พูดบอกว่าถ้าเรื่องถึงเขาไม่ถึงศาลเนี่ย2 เดือนจบเขาคงจะจี้ไปทางหน่วยงานก็เลยถูกย้าย
อืม
แล้วคราวนี้คือหลายๆหน่วยงานที่ผมเดินเรื่องขอความช่วยเหลือมาร่วม10 ปีแล้วจาก เหตุการณ์สถานการณ์ที่เจอเนี่ยเอาขนาดเขาเป็นถึงนายทหารนายตำรวจ แล้วก็ เป็นถึงนายอำเภอ
อืม
ยังถูกย้าย มันอิทธิพลหรือเปล่า
อืม
แล้วคราวนี้ยิ่งมาเจอคำขู่อย่างนั้นอีกก็เลยทำให้ยิ่งกลัวแล้วยิ่งทนายจ้างมา ไม่แย้งไม่สู้แล้วก็มาพูด ให้เกลี้ยกล่อมให้ยอมเขา
ให้ยอมความ
ให้ยอมแบ่งที่ให้เขา
แบ่งที่ให้เขาอีก
คนละครึ่ง คือแบ่งที่ให้เขาคือเอาคนละครึ่ง
ที่ ที่ ที่ของเรามีอยู่แล้ว
ครับคือแบ่งเป็นคนละครึ่งอย่างคนละ24ไร่อะไรเงี้ยหรือไม่ก็รับ21ไร่ไปเดี๋ยวพวกนั้นจะมาออกโฉนดให้ คือจ้างคุณมาสู้ไม่ใช่จ้างมาเกลี้ยกล่อม ผมก็เลยว่าอ้าวจ้างทนายมาแล้วมาอย่างนี้
อืม
แล้วจากที่แจ้งความมาเดินเรื่องมาแล้วร้องเรียนหลายหน่วยงานแล้วมันนิ่งเงียบร่วม10 กว่าปีมันก็เลยเกิดความกลัวว่าเราสู้กับอะไรอยู่
อืม
แล้วยิ่งทาง นั้นมาพูดข่มขู่อย่างนั้นแม่ก็เลยยิ่งกลัว ก็เลยต้อง ยอมเซ็น สัญญาประนีประนอมยอมความไปแต่ว่าผมยังสู้ ยังพยายามค้นหาข้อมูลหลักฐานเอกสารอยู่ตลอด
จนกระทั่งมาเจอข้อมูลหลายๆอย่างที่เป็นบ่งชี้ว่ามันน่าจะเป็นหลักฐานเท็จหลักฐานปลอม
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้ไม่กลัวแล้วเหรอไม่กลัวแล้วเหรอตอนนี้
ชีวิตไม่มีอะไรแล้ว ก็มันหลายหลายหลายเรื่องฮะไม่ว่าจะ เรื่องครอบครัว หน้าที่การงาน ปัญหา ในเมื่อปัญหาที่เรายังไม่ได้รับความยุติธรรมความมั่นคงของครอบครัวย่อมไม่มี
ครับ
และชีวิตเรามีค่าอะไร
พูดไงว่าเราต้องสู้ให้ได้ที่มาว่างั้นเถอะ เอา
ก็
21 ไร่ก็ทำกินไปพอได้ไหมหรือว่าไงหรือว่าเราคุณมองว่าคุณไม่รับความเป็นธรรม
ที่21ไร่ที่จำนองไฟแนนซ์เพื่อเอาเงินมาจ้างทนายสู้ตอนนี้21ไร่เป็น500,000กว่าแล้วครับ
สู้คดี
มีเงินไหนไปจ่ายรายได้ก็ไม่มีงานก็ถูกโดยไม่มีความผิดอะไร ครอบครัวก็ระส่ำระสายไม่เกิดความมั่นคง ชีวิตก็ไม่มีความหมาย
วันนี้เราต้องสู้เต็มที่
ก็คิด
ไม่กลัวตายเลยนะ
มันไม่มีอะไรแล้ว
แล้วไม่กลัวอิทธิพลเดิมแล้วเหรอครับ
ถ้ากลัวผมคงจะไม่ ถ้ากลัวคงจะไม่ดิ้นรนค้นหาเอกสารเพื่อจะต่อสู้ต่อ เพราะชีวิตมันไม่มีอะไรจริง
ร้องในรายการผมอีกแล้วผมจะร้องไห้ตามนะครับพี่ <laughs> โอเคครับในส่วนของชีวิตเรื่องของคุณ ชัยโยลากุลเพลินนะครับตอนนี้ก็มาร้องหน่วยงานของเราเองฮะหน่วยงานของเราเองก็เดี๋ยวจะเป็นพี่เลี้ยงในส่วนของให้ข้อมูลในส่วนของข้อกฎหมายและอาจจะนำกระบวนการในส่วนของพาไปร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆไม่ว่าจะเป็นกระทรวงยุติธรรมนะถ้ามีช่องว่างหรือช่องกฎหมายเองที่จะพอช่วยเหลือดำเนินการในส่วนเรื่องนี้ได้เนี่ยทางทีมงานช่อง 13 สยามไทยข่าวชัดประเด็นจริงของเราเองก็ยินดีในการช่วยเหลืออย่างเช่นกรณีของเคสของลุงชาตรีเองนะฮะก็ลักษณะเดียวกันนะฮะเราก็ช่วยเหลือตอนนี้จนกระทรวงยุติธรรมเนี่ยฮะออกมารังวัดแนวเขตของที่ดินใหม่แบ่งที่ดินทั้ง3ที่แล้วโดยผ่านการร้องเรียนผ่านทางช่องทางเรานี่แหละครับอย่างไรแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะพี่ชัยโยนะเดี๋ยวพักสักครู่หน่อยครับเดี๋ยวมาพบกับคนที่2ที่มาร้องเรียนในครั้งนี้มากับคุณชัยโยเนี่ยฮะก็ถูก มีปัญหาในเรื่องที่ดินเหมือนกันครับ ในส่วนของทำกินมาอยู่ตลอดมายาวนานครับอยู่ดีๆนะฮะตอนนี้ถูกแจ้งจับในที่ดินตรงเองครับต้องติดคุกติดตารางครับวันที่10 ตุลาเนี่ยศาลนัดไปไกล่เกลี่ยนะฮะไปสอบสวนข้อเท็จจริงครับพบกันช่วงที่2ของรายการข่าวชัดประเด็นจริงครับ